เยอะสวัสดีครับทุกคนผมแม็กเองครับรีวิววันนี้ครับเราจะมาว่าด้วยเรื่องของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์กันครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาพูดถึงนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สำหรับผู้ใหญ่แต่เราจะมาพูดถึงนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าสำหรับเด็กกันครับวันนี้ครับบอกเลยครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ภูมิใจนำเสนอสุดๆครับจัมโบโจ๊ะทึมๆจริงๆครับล่าสุดครับผมได้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์สำหรับเด็กมาเป็นของแบรนด์ HUAWEI ครับกับรุ่นนี้ครับ HUAWEI Watch KIDS 4 Pro นั่นเองครับเปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อยครับ 6,490 บาท แล้วก็วางจำหน่ายในบ้านเราเรียบร้อยครับบอกเลยครับทุกคนน่าสนใจมากๆเพราะว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สำหรับน้องๆที่สามารถโทรเข้าโทรออกได้สามารถที่จะวิดีโอคอลได้สามารถที่จะระบุตำแหน่งได้กันน้ำได้ 5 ATM เหมาะมากๆกับช่วงนี้นะฮะช่วงที่น้องๆหลายๆคนเริ่มที่จะไปโรงเรียนกันแล้วและเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงถ้ามีเจ้ารุ่นนี้ไว้รู้สึกอุ่นใจแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมารีวิวความน่าสนใจของเจ้า HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าราคา 6,490 บาทมันมีดียังไงบ้างเริ่มกันที่แพ็กเกจกล่องแล้วก็อุปกรณ์ด้านในกันก่อนก็แล้วกันหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้นะครับหรือว่า HUAWEI Watch KIDS 4 Pro เนี่ยนะครับหน้าตาแพ็กเกจกล่องหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาวคล้ายๆกับ HUAWEI Watch ที่วางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นของผู้ใหญ่นะด้านหน้าครับมีตัวเรือนของนาฬิกานะครับแล้วก็ในรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด2สีคือสีชมพูกับสีน้ำเงินนั่นเองหน้าตาแพ็กเกจกล่องก็ตามที่คนเห็นเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับก็จะมีบอกจุดเด่นต่างๆนะครับหรือว่าฟีเจอร์การใช้งานต่างๆของรุ่นนี้นั่นเองครับรุ่นนี้ครับรองรับการใช้งาน 4G VoLTE นะครับแล้วก็รับการโทรเข้าโทรออกสามารถอ่าน SMS ได้นะครับมีกล้องมาให้ถ่ายรูปอยู่ที่ 5 ล้านนะครับรับการใช้งานแบบวิดีโอคอลด้วยนะครับมาพร้อมกับ AI GPS นะครับแล้วก็ในรุ่นนี้ครับสามารถกันน้ำได้นะครับสูงสุดถึง 5 ATM หรือว่า 50 เมตรนั่นเองครับมีเซ็นเซอร์วัดแสงวัดพวกแสง UV ตอนที่น้องๆใช้งานกลางแจ้งมาให้ด้วยนะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ 800 มิลลิแอมป์รับการชาร์จ 50% เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นแล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์สามารถ add เพื่อนได้ง่ายเพียงแค่เขย่าพอเราเปิดออกมาครับสิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นครับเราจะเห็นนาฬิกานะครับแต่ผมเอาออกมาแล้วนะแล้วก็เปิดออกมาอีกครับด้านในจะมีการแบ่งกล่องย่อยมาทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับด้านซ้ายก็จะมีตัวที่เอาไว้ขันนะครับเวลาที่เราจะแกะออกมาใส่ซิมแบบนาโนซิมนั่นเองนะครับมาให้ 1 อันมีสายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กมาให้ 1 อันนะครับเป็นสายชาร์จสีขาวแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะมีพวกสมุดคู่มือแถมมาให้สมุดคู่มือมีมาให้ 1 เล่มอีกเล่มหนึ่งเป็นใบ warranty card อุปกรณ์หลักๆด้านในก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะสำหรับหน้าตาดีไซน์ของเจ้า HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้ตามที่คนเห็นเลยครับ ดีไซน์เท่มากนะครับผมว่าเข้ากับน้องๆมากๆนะครับสายที่ให้มาเป็นสายแบบซิลิโคนตัวซิลิโคนที่ให้มาตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าผ่านการรับรองการใช้งานว่าไม่ระคายเคืองเวลาที่น้องๆใช้งานแน่นอนนะครับจะเหงื่อออกขนาดไหนตอนที่น้องๆใส่ไม่ระคายเคืองแน่นอนตัวนี้นะครับด้านหน้าหน้าจอก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 1.41 นิ้วมาให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 320 x 360 พิกเซลนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับสีสันหน้าจอความสว่างก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ให้มาดีมากๆความสว่างเราก็สามารถปรับลดได้ตามที่เราต้องการได้เลยด้านหน้ามีกล้องหน้ามาให้ 5 ล้านนะครับรองรับการถ่ายภาพแล้วก็รองรับการใช้งานแบบวิดีโอคอลด้วยปุ่มการใช้งานมีมาให้ง่ายๆครับมีปุ่ม Home แล้วก็มีปุ่ม FUN นะครับหรือว่าปุ่ม FUN นั่นเองนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะเข้าเมนูนะครับก็เพียงแค่กดปุ่ม Home แล้วก็สามารถกดเข้าเมนูได้เลยกดปุ่ม FUN นะครับเราก็จะสามารถเข้าโหมดออกกำลังกายที่เขามีมาให้ได้นะครับโดยที่จะมีมาให้ทั้งหมด3โหมดได้แก่โหมดกระโดดเชือกการว่ายน้ำแล้วก็โหมดซิทอัพนะครับหรือว่าสามารถบันทึกการออกกำลังกายได้ด้วยนะครับพัดลงมานะฮะก็จะเป็นการปรับแสงนะครับเข้าการตั้งค่าต่างๆปรับเสียงนะครับเปิดไฟฉายนะครับหรือว่าจะเป็นการขจัดน้ำออกก็สามารถที่จะทำได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับในรุ่นนี้รับการกันน้ำได้ระดับ 5 ATM นะครับน้องๆสามารถใส่ว่ายน้ำได้แล้วก็ในตัวเรือนมีโหมดว่ายน้ำมาให้ด้วยหลังจากขึ้นมาจากสระเราก็เพียงแค่กดฟีเจอร์ขจัดน้ำออกตัวนาฬิกาก็จะ สั่นแล้วก็มีเสียงออกแบบนี้เราก็ทำการเขย่าเช็ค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 แบบนี้น้ำก็จะออกไปจากตัวลำโพงแล้วก็ออกไปจากตัวนาฬิกานั่นเองถือว่าเจ๋งมากๆนะครับมีกล้องถ่ายรูปให้ด้วยนะครับสามารถถ่ายรูปได้ความชัดถือว่าโอเคแล้วก็มุมกว้างมากๆนะครับเดี๋ยวไงจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับปัดมาจากทางด้านขวานะครับก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆมาให้นะครับสามารถที่จะใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้สามารถที่จะกด keypad นะครับโทรออกเบอร์ที่น้องๆต้องการได้เลยหรือว่าอยากจะโทรหาคุณพ่อที่เราเซตเอาไว้นะครับโทรเป็นแบบซิมการ์ดหรือว่าผ่าน cellular นะครับวิดีโอคอลก็สามารถที่จะทำได้เลยมีฟีเจอร์การสนทนามาให้ด้วยมีบันทึกกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็มีโหมดการให้รางวัลด้วยนะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะสร้างนะครับรางวัลให้กับน้องๆได้นะครับให้คะแนนเป็นดาวได้นะครับสมมติว่าวันนี้อยากจะให้น้องๆทำภารกิจอะไรนะครับแลกกับอะไรก็สามารถที่จะให้ดาวน้องแล้วก็ให้เป็นรางวัลได้เลยตัวนาฬิกาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวไงเดี๋ยวพามาดูฟีเจอร์การใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับปัดมาทางด้านซ้ายก็สามารถที่จะใช้เป็นกล้องถ่ายรูปก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับปั๊บเพียงแค่แตะสามารถบันทึกแล้วก็ กดตรงนี้นะครับเข้าไปดูแล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันลงไปในแชทได้เลยนะครับส่งต่อไปได้ปุ๊บรูปก็จะไปอยู่ในแชทคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับเช็คได้เลยว่าตอนนี้น้องๆทำอะไรอยู่นะฮะถือว่าเจ๋งมากๆครับต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันกันดีกว่าความน่าสนใจของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ผมว่ามันเจ๋งตรงที่มันมีแอปพลิเคชันมาให้นะครับสำหรับ HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้นะครับนอกจากที่คุณจะได้รับฟีเจอร์การใช้งานผ่านตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่มีมาให้เยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจครับในรุ่นนี้นะครับยังรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของทาง HUAWEI อย่าง Huawei Fame Care ด้วยซึ่งรองรับการใช้งานทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ใครที่ใช้ Apple ใครที่ใช้มือถือของ HUAWEI หรือว่าใครที่ใช้มือถือของแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระบบ Android สามารถที่จะใช้งานได้เลยพอเราเปิดขึ้นมาครับสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับเราจะเห็นโหมดการใช้งานหรือว่าฟีเจอร์การใช้งานมาให้ทั้งหมด 4 อย่าง ซึ่งเป็น 4 อย่างหลักๆที่ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่สามารถติดตัวน้องๆหรือว่าติดตามน้องๆได้สามารถโทรเข้าโทรออกได้สามารถที่จะวิดีโอคอลได้สิ่งที่คุณจะต้องมีครับคุณจะต้องมีซิมที่มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตติดมาให้กับน้องๆแล้วก็เอามาใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องให้น้องๆมี smartphone ไปโรงเรียนมีแค่นาฬิกาตัวเดียวก็สามารถเชื่อมต่อหรือว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วไม่ต้องให้น้องๆเอา smartphone ไปที่โรงเรียนมีแค่นาฬิกาก็สามารถพูดคุยกับน้องๆได้สิ่งที่คุณจะได้ครับหนึ่งเลยนะครับคุณจะได้การค้นหาตำแหน่งแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งในรุ่นนี้เจ๋งมากนะครับเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ GPS เป็นแบบ AI GPS มาให้ทั้งหมด 9 แบบ GPS ตัวไหนที่แม่นยำที่สุดบนโลกใบนี้ทาง HUAWEI ยัดมาให้เรียบร้อยบน HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้นะครับเรื่องความแม่นยำการตรวจจับหรือว่าการดูตำแหน่งต่างๆสามารถตรวจดูได้เลยบน smartphone ของคุณสามารถโทรได้ครับคุณสามารถโทรหาน้องได้น้องสามารถโทรหาคุณได้นะครับน้องๆสามารถตั้งค่าเป็น SOS แจ้งเตือนฉุกเฉินนะครับหรือว่าโทรฉุกเฉินได้เพียงแค่กดปุ่ม FUN หรือว่าปุ่ม FUN มันก็จะไปแจ้งเตือนบน smartphone ของคุณคุณก็สามารถโทรหาน้องๆได้เลยนะครับแล้วก็จะมีบอกพิกัดต่างๆว่าตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ที่ไหนมาให้ด้วยคุณสามารถสนทนากับน้องได้เหมือนกับเราแชทวีแชทอะไรประมาณนี้นะครับแชทไลน์อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเรากดเข้าไปครับน้องๆสามารถที่จะส่งรูปส่งวิดีโอหรือว่ากดค้างเพื่อคุยกับคุณได้เลยเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะทำให้ดูไปที่ Smart Watch ครับเลื่อนมาจากทางด้านขวานะครับมาที่การสนทนากดค้างเอาไว้ที่ตัวไมโครโฟนนะครับเพื่อพูดได้เลยสวัสดีครับตอนนี้หนูเรียนอยู่ครับคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวกลับบ้านเจอกันครับปั๊บมันก็จะไปขึ้นอยู่ในนี้แล้วก็สามารถเปิดฟังได้
สวัสดีครับ ตอนนี้หนูเรียนอยู่ครับ คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวกลับบ้านเจอกันครับ
เจ๋งมากนะครับหรือนอกจากจะพูดคุยนะครับส่งเป็นอีโมจิก็ได้หรือไม่อยากเป็นอีโมจินะครับก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งให้ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูปั๊บตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหมปั๊บอยากเห็นรูปตอนเรียนเป็นยังไงบ้างก็กดส่งรูปก็จะไปขึ้นอยู่ บน smartphone ของคุณ และคุณก็สามารถบันทึกรูปภาพได้ด้วย เฮ้ย มันเจ๋งมากๆ แล้วก็ตัวแชทเนี่ยนะครับสามารถ add เพิ่มนะครับคนในครอบครัวได้นะครับ จะเอาคุณปู่คุณย่าคุณแม่คุณตาคุณยายมาอยู่ในแชทก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วคุณก็สามารถตอบกลับน้องๆได้นะครับ คุณจะพูดแบบนี้เจอกันนะ วันนี้จะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวพ่อซื้อไปให้ แล้วน้องก็สามารถเปิดฟังได้
เจอกันนะ วันนี้จะกินอะไรบ้าง เดี๋ยวพ่อซื้อไปให้
นะเฮ้ย จะโบ๊ะโจ๊ะทึมๆและแค่นั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากที่คุณจะสนทนาผ่านแชทกดพูดค้างเอาไว้ ส่งอีโมจิ ส่งรูปภาพ ส่งวิดีโอได้แล้วนะครับ คุณยังสามารถที่จะโทรวิดีโอคอลหาน้องได้เลยนะครับ เพียงแค่กดเข้าไปที่วิดีโอคอลแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นะมาแล้วนะ กดเข้าไปปั๊บ รับเรียบร้อยนะครับ นะครับ คุณสามารถวิดีโอคอลแล้วก็เห็นหน้าน้องได้เลยนะครับ สมมุติว่าพักกลางวันอยากจะโทรหาน้องอะไรอย่างนี้นะครับนี่ฮะสามารถทักทายกันได้นะครับ ว่าตอนนี้กินข้าวหรือยังนู่นนี่นั่น สามารถทำได้เลยครับทุกคนเฮ้ยมันเจ๋งนะ ผมว่าราคา 6,000 กว่าบาทไม่แพงเลยนะครับกับสิ่งที่คุณจะได้ นอกจากนี้นะครับนอกจากที่คุณจะเช็คตำแหน่งได้แบบเรียลไทม์คุณจะโทรหาน้องหรือว่าน้องโทรหาคุณนะครับคุณจะแชทคุณจะวิดีโอคอลนะครับบน Huawei Frame Care นะครับก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานที่เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้เยอะมากๆนะครับก็จะเป็นการดูรายชื่อนะครับที่เราสามารถ add นะครับเบอร์ต่างๆ ให้น้องได้นะครับแล้วก็มีการตั้งค่านาฬิกาปลุก สามารถดูสุขภาพได้นะครับว่าณตอนนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยนะครับเดินไปกี่ก้าวแล้ววันนี้น้องๆเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับวันนี้น้องๆโดนแสงแดดไปมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเป็นห่วงน้องๆนะครับว่าเฮ้ยตอนกลางวันไปเล่นเจอแสง UV มากๆ ก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้เลยนะครับแล้วก็สามารถโทรแจ้งน้องๆได้ว่าลูกเข้าร่มไหมเดี๋ยวจะไม่สบายเอาก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจเช็คได้เลยเราก็มีโซนปลอดภัยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะโซนปลอดภัยก็คืออยู่ที่บ้านนะครับสถานที่ไปบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับสามารถตั้งได้นะฮะสามารถที่จะเข้าโหมดการให้รางวัลได้นะครับอันนี้ผมเซตไว้นะว่าถ้าทำได้ดาวครบเนี่ยนะครับจะซื้อรถบังคับให้ทำเป็นภารกิจให้กับน้องๆได้เลยนะครับสมมติว่าวันนี้อยากจะให้น้องๆช่วยกวาดบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ทำภารกิจเอาไว้ว่าทำได้ดาวครบจะให้อะไรเป็นรางวัลน้องๆสามารถที่ทำได้เลยสมมติว่าผมกวาดบ้านเสร็จวันนี้กวาดบ้านเสร็จแล้วนะล้างจานเสร็จแล้วนะปั๊บอยากให้ดาวน้องนะครับดาวก็จะไปขึ้นอยู่บนวอตของน้องน้องๆก็จะรู้แล้วเฮ้ยตอนนี้ได้ดาวนะกดเข้าไปปุ๊บได้ดาวแล้วรับดาวปั๊บอีกกี่ดวงจะได้ไปรถบังคับอะไรเงี้ย ทำได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับสามารถค้นหานาฬิกาได้นะครับ ดูข้อความนะครับ SMS ต่างๆ ได้ ตั้งค่าแบตเตอรี่ได้นะครับ ว่าอยากจะให้มันใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพ หรือว่าประหยัดพลังงาน การใช้งานแบตเตอรี่ต่อครั้งเท่าที่ผมลองใช้งานแบบจริงๆจังนะ จะอยู่ได้วันหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะการชาร์จจะอยู่ราวๆประมาณ 40 นาทีประมาณนี้ สามารถกำหนดการปิดเปิดได้ ปิดเครื่องจากระยะไกล ปิดกั้นคนแปลกหน้า ลองไปซื้อใช้กันครับ ผมว่าฟีเจอร์ที่มามันเยอะมากๆนะครับ จะให้ผมพูดมันพูดไปหมดจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้องๆหนูใช้ก็ได้นะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ได้นะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคที่เป็นพวกอัลไซเมอร์นะครับ หรือว่าหลงๆลืมๆบ่อย ซื้อมาใส่ให้ท่านเอาไว้สามารถตรวจเช็คจุด GPS ของท่านได้เลยนะ ผมว่ามันเจ๋งมากนะครับ ลองไปหาซื้อใช้กันนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับความน่าสนใจของ HUAWEI Watch KIDS 4 Pro รุ่นนี้นะครับน่าสนใจมากนะ ผมว่าราคา 6,000 กว่าบาทไม่แพงเลย คุณโทรหาน้องได้ ใช้งานวิดีโอคอลได้ คุณสามารถแชทตอบกลับเป็นบทสนทนากับน้องได้ น้องๆสามารถถ่ายรูปส่งให้แบบเรียลไทม์ได้เลย เจ๋งจริงๆครับ ราคา 6,000 ผมว่าไม่แพงเลยนะครับ กับสิ่งที่คุณจะได้ คุณจะได้สมาร์ทวอทช์ที่สามารถใช้งานนะครับแทน smartphone ได้เลยนะครับ เหมาะมากนะครับ ช่วงนี้หลายๆโรงเรียนก็เริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่สู้ดีมากมายนักนะครับไปซื้อเถอะนะครับผมว่าถ้าเทียบกับความปลอดภัยที่คุณจะได้ เมื่อเทียบกับความปลอดภัยที่น้องๆจะได้นะครับการตรวจเช็คนู่นนี่นั่นที่คุณจะได้เนี่ยมันคุ้มมากๆกับสิ่งที่คุณจะเสียไปเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับลองไปหาซื้อใช้กันหวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะยังไงถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะบ๊ายบายครับจุ๊บๆ